ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งแปล
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีนิทานอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่จะมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ นิทานเรื่องนี้ก็คือเรื่อง คุณจะสำเร็จไม่ได้ด้วยหัวใจที่เล็กๆนะครับ นิทานมันก็มีอยู่ว่าก็มีช่าง ที่ก่ออิฐอยู่3คนนะครับ ก็นั่งทำงานอยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกันนะครับ ก็มีชายคนแรกนะครับเขาก็นั่งทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับหยิบขึ้นอิฐขึ้นมาแล้วก็มาก่อปูนแล้ววางไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจอะไรนะครับ ชายคนที่สองนะครับ ก็มีความมุ่งมั่นและกระตือรือร้นขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็แต่ว่าเขาทำงานก่ออิฐไปนะครับ เป็นชั้นๆ แล้วก็ดูนาฬิกาไป แล้วก็เจอคนโน้นพูดคนนู้นพูดเรื่อยๆเปื่อยนะครับ แต่คนที่สามนะครับเขาทำงานอย่างมุ่งมั่นเขาทำงานก่ออิฐแบบที่ไม่พูดไม่คุยกับใครเลยนะครับ หยิบอิฐขึ้นมาแล้วก็เอาปูนมาฉาบ แล้วก็เล็งให้มันดูสวยงามนะครับ ก็มีคนคนหนึ่งนะฮะเดินเข้าไปหาไปถามชายทั้งสามคนนะครับ ไปถามชายคนแรกถามพี่พี่พี่ทำอะไรเหรอชายคนแรกก็ตอบว่าก็ผมก็ก่ออิฐไงไม่เห็นหรือไงนะครับ พอไปถามชายคนที่สองคนที่สองก็บอกอ๋อผมกำลังก่อกำแพงนะครับเนี่ยกำลังเป็นรูปเป็นร่างอยู่เลยใกล้จะเสร็จแล้วล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมก็ได้พักแล้วนะครับ พอไปถามชายคนที่สามคนที่สามก็บอกว่าอ๋อผมกำลังจะสร้างโบสถ์ที่มันยิ่งใหญ่ที่มันสวยงามที่สุดในประเทศนี้ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับ คำถามมีอยู่ว่าชายทั้งสามคนน่ะคุณคิดว่าเขาทำงานเหมือนกันไหมครับ แน่นอนนะครับ ก็คือจริงๆเนื้องานน่ะมันก็คือการเอาอันเดียวกันนะคือเป็นช่างก่ออิฐเนาะคือเอาอิฐนะแล้วมาวางเป็นชั้นๆชั้นๆเหมือนกันนะครับ แต่ที่ทั้งสามคนนั้นแตกต่างกันก็คือ มุมมอง ต่ออาชีพที่เขาทำ ไม่เหมือนกัน ชายคนแรกเนี่ยเขาทำงานเหมือนคนมีค่าแรงไปวันๆนะครับทำงานไม่ได้อะไรก็มีค่าแรงก็ทำไปนะครับ ก็ทำไปให้มันเสร็จๆถึงเวลาก็เลิกอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนคนที่สองนะครับเขาก็ทำงานก็กระตือรือร้นดีขึ้นมาหนึ่งเขาไปทำเหมือนว่าเขาจะต้องสร้างกำแพงทำให้มันเสร็จให้มันดูใช้ได้ทำเรื่องทำงานไปตามหน้าที่ของเขาที่เขาได้รับมอบหมาย ว่าจะต้องสร้างกำแพงให้เสร็จเขาก็เสร็จเพื่อเขาจะได้พักผ่อนนะครับ ส่วนชายคนที่สามนั้น มุมมองเนี่ยเขาไม่เหมือนกันเขาไม่ได้ทำด้วยหน้าที่ด้วยแรง แต่เขาเอาใจมาทำงานด้วยนะครับ นอกจากจะทำด้วยฝีมือด้วยแรงแล้วเขายังมีจิตใจที่มุ่งมั่น มีเป้าหมายมีจินตนาการมาทำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามมีอยู่ว่าท่านคิดว่าทั้งสามคนเนี่ย ใครจะประสบความสำเร็จ ใครจะทำงานเสร็จ แล้วใครจะทำดูให้มันดูสวยงามดีมากกว่ากัน แน่นอนนะครับ ทุกคนตอบเหมือนกันคือชายคนที่สามแน่นอนนะครับ ที่ชายคนที่สามที่ต้องดูทุกคนก็แตกต่างกันนะเพราะว่าชายคนที่สามเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานด้วยแรงงานอย่างเดียวนะเขาเอาใจมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงมีเป้าหมายมีจินตนาการ และถามเลยนะว่าทั้ง3คนเนี่ยใครจะประสบความสำเร็จอยู่มากกว่ากันอยู่แล้วก็คือชัดเจนเลยว่าคนแรกเนี่ยถ้าทำไปแบบนี้เขาก็จะต้องทำงานแบบนี้อยู่ตลอดทั้งชีวิตเขาก็คือถ้าเป็นเปรียบเทียบก็คือเขาก็เป็นลูกจ้างกรรมกรแรงงานไปวันๆอยู่ตลอดชีวิตแน่ๆนะครับส่วนชายคนที่สองนะครับก็อาจจะทำงานแบบว่า ดีขึ้นมาบ้างเป็นช่าง เป็นก็เรียกเป็นช่างปูนเนาะเป็นช่างปูนช่างก่ออิฐช่างปูนเนี่ยในอนาคตก็จะเป็นแก่มาก็จะเป็นช่างอาวุโสนะครับอาจจะเรียกชำนาญการหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ก็อยู่เป็นแบบนั้นนะเพราะเขาไม่ได้มีอะไรที่มากกว่านั้นแต่ชายคนที่สามครับแน่นอนเลยวันนี้เขาอาจจะเป็นแค่ช่างก่ออิฐนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นเจ้าของธุรกิจก่อสร้างได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเขามีมุมมองต่องานที่เขาทำนะครับไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนคนเราเนี่ยครับทำงานกับในชีวิตเราเนี่ยถ้าเราทำงานอยู่ในชีวิตประจำวันถ้าเราทำงานในอาชีพของเราเนี่ยถ้าเรามีมุมมองต่องานของเราเนี่ยถ้าว่าทำงานแค่ไปวันๆเนี่ยคุณก็จะเหมือนชายคนที่หนึ่งแต่ถ้าคุณทำงานกระตือรือร้นทำตามหน้าที่ถึงมาเช้าเช้ามาเย็นกลับนะครับคุณก็จะเป็นได้แค่พนักงานอาวุโสนะครับตอนสุดท้าย แต่คนที่สามสุดท้ายของเขาเขาก็คือเป็นนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่เขาก็เป็นนักธุรกิจที่ ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาสามารถที่จะเอาใจเข้าไปทำงานในสิ่งที่เขาทำด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นนิทานให้ท่านฟังนะครับว่าความสำเร็จอ่ะมันไม่สามารถเกิดได้จากหัวใจที่เล็กๆนะครับสวัสดีครับ